ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง New เอ็น ดี ครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูชุด ห้าหก ที่เราสั่งกันมาของเป็นของของช่างเฮงสุพรรณครับ วัยรุ่นป้ายเหลืองนะ นี่ครับผม ผมได้แกะดูแล้วแหละ มันมาถึงตอนกลางคืนไง อดใจไม่ไหว แกะดูแม่งเลย เออ อ่ะ เนี่ย มันจะมีตัวนี้ปิดมาด้วย ก็จะมีเนี่ย อันนี้จะเป็นท่อกรอง ท่อกรองเลดเนี่ยนะ นะ แล้วก็จะมีนี่ สารนำทางจากช่างเฮงสุพรรณ แล้วก็มีนี่เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะทุกคนดูดิเนี่ย อันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดู อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสปริงวาล์วนะอ่า แล้วก็ อันนี้จะเป็นหัวฉีดนะ เห็นไหม หัวฉีดของนี่เลยดูเลยของอะไร เอ ชัดเจน ชุดนี้มันจะเป็น ห้าหก แต่เป็นวาล์วเดิม ผมสั่งเป็นวาล์วเดิมไป สำหรับผมว่ามันเหมาะสำหรับคนงบที่ไม่มากเท่าไหร่นะ งบน้อย เออ อันนี้จะเป็นเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ นี่ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เขาเรียกอะไรวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จำชื่อไม่ได้ปะ เรียกอะไร ใครรู้ คอมเมนต์เลย จำชื่อไม่ได้ ผมก็ไม่ใช่ช่างเนาะ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะ เขาเรียกอะไรวะ สะพานหรือเปล่า หรืออะไรไม่รู้ เอาไว้ก่อน ใครรู้ก็คอมเมนต์มา ก็จะมีเนี่ย แต่เขาแพ็คดีจริงๆ ไม่ต้องกลัวเสียหายเลย ภาพ อันนี้จะเป็นแคม แล้วก็เนี่ยจะมีอันนี้แถมมาในกล่องเลย สติกเกอร์ นี่เป็นแคม นี่เป็นแคม นี่นะ ดู นี่แคม นี่ใส่กล่องมาเขาแยกกล่องมา แล้วก็ อันนี้จะ เป็นเสื้อสูบเนี่ยเขารู้เลยเขาแพ็คมาเลยโอ้โหอย่างดีอ่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อน ชุดที่ผมสั่งไปมันจะเป็น ห้าหก วาล์วเดิมเป็น น้ำมันเก้าห้าเป็นสเต็ปดันโลนะทุกคน ห้าหกวาล์วเดิมลิ้นเดิม แล้วก็ ก็มีมีตามที่ผมให้ดูอ่ะ เดี๋ยวรอไปให้ช่างประกอบอีกที อันนี้จะเป็น นี่ เนี่ยนะ เสื้อ เสื้อเสื้อ เนี่ยเขียนห้าหก เนี่ยห้าหกชัดเจนเนี่ยลูกก็อยู่ในนี้ เนี่ยลูกสูบ โอเคนะชัดเจนนะ เนี่ยนะ ดูดูดู โอเค ประมาณนี้อันนี้ผมขอไม่แกะก่อนเพราะว่า ต้องรอไปให้ช่างประกอบก่อน เดี๋ยวค่อยแกะทีเดียว งานเนียนนะ สวยว่ะ ห้าหกวาล์วเดิมเหรอ อืม อืม ดูดิ อันนี้รอยอะไรวะ นี่นะ ก็มีประมาณนี้แหละ สำหรับคนงบน้อยราคามันจะอยู่ที่ สามพันกว่าบาทนะ ผม ซื้อเป็นช่วงโปรพอดีอะช่วงโปรโมชั่นพอดี สามพันกว่าบาท สติกเกอร์สติกเกอร์ สติกเกอร์สติกเกอร์แบบนี้มีใครอยากได้ไหม เนี่ย มีใครอยากได้ไหม ถ้าอยากได้ก็ ถ้าใครอยู่แถว ฉะเชิงเทราแปลงยาวก็ มาเอาได้เพราะว่า เขาให้มาหลายอันอยู่ ขอแกะดูก่อน เนี่ย ใครอยากได้ก็ มาเอาเลยเดี๋ยว คอมเมนต์มาถ้าใครอยากได้ เดี๋ยว ถ้าใครอยู่แถวนี้เดี๋ยวผมทักไป มาเดี๋ยวแกะอันนี้ให้ดู อันนี้จะเป็น สารนำทางจาก เฮงสุพรรณ วัยรุ่นป้ายเหลือง ข้างในนี้ก็จะมีอะไรเนี่ย เทคนิคการประกอบ เนี่ย ดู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  เห็นไหม อ่า อ่า ก็มีฝั่งนี้ นะ มีประมาณนี้ ถามว่าตอนนี้รถผม ทำอะไรไปบ้างแล้ว ก็ตามคลิปที่ลงไปล่าสุดนะ มีแคมท่อสเตอร์ ท่อเราเป็น ท่อที่ทำความเร็วได้ดีที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นท่อ ผ่าของช่างบิ๊ก แล้วก็แคมที่ใส่ตอนนี้จะเป็นแคม หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด Injection Shop แล้วก็จะเป็นสเตอร์ สิบสี่สามสาม ตัด หน้าไม้ตัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จี พี เอส โทรศัพท์นะ แต่ถ้าลงเป็น สิบสี่สามสอง ก็น่าจะไปได้อีก แต่ น่าจะพอแล้วแหละ คิดว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้น ห้าหก ดีกว่า น่าจะพอแล้ว เพราะว่า ตอนนี้ผมใส่ สิบสี่ สามสี่ไง ถ้า สามสอง ก็น่าจะไปได้อีก แต่อัตราเร่งช่วงต้นก็ น่าจะหายไป ผมชอบแบบ ขับสนุกมากกว่าต้นจัดๆหน่อย เออ ก็หมดแล้วนะ อย่าลืมนะตัวเนี้ยเขาเรียกกันเลย เนี่ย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  คอมเมนต์มาวัยรุ่นป้ายเหลือง เขาเรียกอะไรวะ สะพานโซ่ลอลินหรือเปล่า จำไม่ได้ปะ ต้องไปถามช่าง จำไม่ได้ ผมก็ ไม่ค่อย รู้เรื่องแบบว่า ข้างในเครื่องยนต์ละเอียดเท่าไหร่ ก็จะรู้ประมาณนี้ ก็หมดแล้วแหละ เดี๋ยวรอติดตาม น่าจะอีก บอกไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอรอ รอแต่งสักหน่อยก่อน เพราะว่า ถ้าเราจะทำจริงมัน มันหลายอย่างอะ มันต้องไล่สเตอร์ใหม่ ท่ออีก มันจุกจิกอยู่ เดี๋ยวต้องรอให้พร้อม แล้วก็ขึ้นทีเดียว ไม่อยากไปว่า ทำชุดนี้ขึ้นไปปุ๊บ ท่อ ท่อยังเป็น ท่อยังเป็นสเปคลูกเดิมอยู่เงี้ยก็ กลัวมันวิ่งไม่ได้วะ เดี๋ยวรอทีเดียวเลย เพราะว่าอันนี้ผมซื้อมาช่วงโปรโมชั่นไง ซื้อมาไว้ก่อน เดี๋ยวขึ้นให้ดู ได้ดูแน่นอน อดใจรอไปเลยทุกคน โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้ว คลิปนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมติดตามไว้นะ เดี๋ยวขึ้นลูกห้าหกเสร็จครบทุกอย่าง เดี๋ยวมา run-in วิ่ง run-in แล้วก็ ลองจับ จี พี เอส ก็ได้นะ ลองจับ จี พี เอส ให้ดู ผมว่าไม่น่าจะได้เยอะหรอก น่าจะได้อัตราเร่งที่ดีขึ้นมากกว่า ที่จะชัดเจนเลย จี พี เอส ก็น่าจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าวาล์วเดิม ลิ้นเดิมอีก เออ ประมาณนั้นนะ โอเคครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม หรือถ้าใครอยากได้สติกเกอร์นี้ เดี๋ยวผมทิ้งเฟซไว้ด้านล่าง คอมเมนต์ โอเค ก็ใครอยากได้ก็ทักมา ผมไม่ส่งนะ เฉพาะคนที่อยู่ฉะเชิงเทรา อำเภอแปลงยาว นัดรับได้เลย โอเค ถ้าใครอยากได้ ผมให้เลย เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบติดสติกเกอร์ โอเคครับ ลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย